สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ tutorial นี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการสร้างห้องเรียนออนไลน์เพื่อจัดการชั้นเรียน ด้วย Google Classroom กันนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่จัดการเรียนชั้นในชั้นเรียนได้ดีมากนะครับ ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลก็คือการเรียน 4.0 และนะครับเป็นระบบที่เราสามารถแก้ไขปัญหาในช่วงวิกฤตที่เกิดกับประเทศของเราด้วยในช่วงนี้นะครับ ก็คือโควิด -19 นะครับ จึง Google Classroom จึงเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่เราจะ สร้างห้องเรียนกันนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่ามันก็มีประโยชน์มากนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม สร้างกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมลืมไปนะครับ ก่อนที่เรา จะเข้า Google Classroom ได้นั้นนะครับ เราจะต้องสมัคร Gmail กันก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผม จะพาทุกท่านนะครับ ทุกคนสมัคร Gmail กันก่อนเพื่อที่จะนะครับเข้าสู่ Google Classroom และจัดการชั้นเรียนต่อไปนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนไปเปิด เบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome นะครับ หรือ Firefox Explorer ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ท่านถนัดเบราว์เซอร์ตัวไหนนะครับสำหรับผมก็ใช้เป็น Google Chrome นะครับ ก็ให้ search เลยครับสมัคร Gmail นะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับ Gmail นะครับ สมัคร Gmail หลังจากนั้นก็เคาะ Enter ครับ search เข้าไปเลยนะครับ แล้วให้มองหาคำว่าสร้างบัญชี นะครับ Gmail นะครับ ตัวนี้นะครับ สร้างบัญชี Gmail นะครับ คลิกลงไปเลยครับ โอเค เมื่อเราคลิกไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ หน้าที่มีชื่อว่าสร้างบัญชี Gmail นะครับตรงนี้นะครับเป็นบทความให้เราอ่านนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับนี่สร้างบัญชีนะครับ ก็ให้คลิกลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Google ก็จะให้เรานะครับพิมพ์ชื่อและนามสกุลลงไป นะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ลงไปเลยครับ ก็พิมพ์ลงไปเลย เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วแต่ ผู้ใช้ถนัดอะไรนะครับโอเคเมื่อเราคลิกลงไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะประมวลผลให้เรานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ นำไปใช้เลยก็ได้นะครับนะแต่เราต้องจด ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลืมนะครับ ซึ่ง ก็ยาวพอสมควรนะครับหรือถ้าใครนะครับจะสมัครกำหนดเองก็ได้นะครับก็ให้ลบออกไปได้เลยนะครับลบออกไปได้เลยนะครับผมก็จะพิมพ์ลงไปตั้งใหม่นะครับ โอเคภาษาไทยนะภาษาอังกฤษ โอเค นะครับพิมพ์ krutom cameraman ลงไปนะครับ เมื่อเราพิมพ์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับมันก็จะตามท้ายด้วย @gmail.com นะครับก็ ให้ทุกท่านจดไว้ด้วยนะครับนะเตรียม กระดาษกับดินสอนะครับนะแม้แต่เราจะเรียนออนไลน์เราก็ยังต้องใช้ กระดาษกับปากกาดินสอเลยนะครับเพื่อจดนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะ ลืมหลีกเลี่ยงการใช้กระดาษได้นะครับเล็กน้อยนะครับ ก็เขียนลงไปเลยนะครับโอเค หลังจากนั้นเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาใส่รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าคลิกแล้วผ่านไม่ขึ้นตัวสีแดง นะครับถ้าไม่ขึ้นตัวสีแดงเดี๋ยวผมขอลบ ตรงนี้ออกไปก่อนจะได้มองภาพได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าเผื่อของใครไม่ผ่านนะครับมาคลิกตรงนี้ ตรงนี้ก็ผ่านอีก เอาอะไรดีล่ะ สมมติว่า มันไม่ให้ผ่านแล้วกันนะครับผมก็ ใช้ตัวเดิมนะครับถ้าไม่ให้ผ่านจะขึ้นตัวสีแดงนะครับ ตรงนี้รหัสผ่านนะครับก็ให้ใส่ อะไรก็ได้นะครับลงไปนะครับ โอเคผมก็ใส่ตัวนี้แล้วกัน ขอจดนิดนึงครับเดี๋ยวลืม โอเคนะครับยืนยันรหัสด้วยนะครับยืนยันรหัสลงไปนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ ด้านล่างนะครับก็คลิกเลือกไทยอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนค่าอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปคลิกนะครับให้คลิกคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ ก่อนจะคลิกแล้วก็มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับชื่อนามสกุลนะครับชื่อผู้ใช้ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้จดก็จดไว้เลยนะครับเดี๋ยวลืมนะครับ จดไว้เลยนะครับตามด้วย @gmail.com นะครับจดให้ครบด้วยนะครับไม่ได้จดเฉพาะแค่ตรงนี้นะครับจดถึงตรงนี้เลยนะครับ @gmail.com นะครับ แล้วก็รหัสนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสตัวเดิมที่เราใช้ก็ให้จดด้วยนะครับเราสามารถอ่านบทความได้นะครับใช้อักขระ8ตัวขึ้นไปที่มีทั้งตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกันได้นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้คลิกถัดไป โอเคนะครับอ๋อนี่ไงครับ เมื่อคลิกสีแดงแล้วไม่ผ่านนี่ไงครับโอเคมันไม่แสดงผลเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนถ้าเราสมัครไม่ผ่านมันจะแสดงผลเลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่แสดงผลนะครับโอเคไม่ผ่านดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขอเพิ่ม ตัวเลขลงไปสักหน่อยนะครับ โอเค น่าจะผ่านไหมเดี๋ยวผมขอจดตัวเลขไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวลืม นะครับ โอเคหลังจากนั้นลองคลิกถัดไปอีกครั้งหนึ่ง โอเคผ่านครับโอเคผ่านแล้ว นะครับโอเคตรงนี้สำคัญมากนะครับ นะเบอร์โทรต้องใส่ให้ตรงของเราเองนะครับเพราะว่าถ้าใส่ เป็นเบอร์โทรของคนอื่นนะครับเดี๋ยวทาง Google เนี่ยเขาก็จะส่ง ตัวเลขนะครับหมายเลขเพื่อมายืนยัน ให้ตรงกันกับ Gmail ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องใส่ โทรศัพท์ของเราเท่านั้นนะครับตอนนี้โทรศัพท์ผมก็อยู่กับผมแล้วนะครับนะ ก็ใครที่ไม่ได้อยู่ก็ต้อง นำมาด้วยนะครับแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะครับ โอเคเรียบร้อย นะครับเมื่อใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วนะครับตรงนี้อีเมลที่อยู่อีเมลสำรองนะครับตรงนี้บอกไม่บังคับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับวันที่วันนี้อันนี้คือวันเดือนปีเกิดของเรานะครับก็ใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นคศนะครับ โอเค เลือกเพศด้วยนะครับเพศอะไรเพศชายนะครับหญิงไม่ต้องการตอบ ที่กำหนดเองก็มีนะครับก็ใส่ลงไปนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ผมขอเน้นนะครับเบอร์โทรนะครับต้องใส่เบอร์โทร ของโทรศัพท์ของเราเองนะครับเพื่อที่ทาง Gmail เนี่ยนะครับจะส่งหมายเลขเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ให้คลิกคำว่าถัดไปได้เลยครับ โอเค เมื่อคลิกถัดไปแล้วนะครับยืนยันหมายที่โทรศัพท์ของคุณนะครับ มีข้ามไปก่อนนะครับหรือส่งนะครับในที่นี้ ผมจะส่งลงไปนะครับเพื่อ ที่จะได้ยืนยันหมายเลขนะครับโอเคเราสามารถคลิกข้ามไปก่อนได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมคลิกตรงนี้ไปเลยนะครับคลิกส่งลงไป โอเคนะครับเห็นไหมครับที่ผมถึงบอกแล้วนะครับก็ให้ ถือโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ นะครับตอนนี้นะครับ หมายเลขของผมก็ยืนยันไปแล้วนะครับ420 โอเคนะครับ เมื่อกรอกลงไปแล้วนะครับ ก็ให้คลิกยืนยันนะครับ โอเคนะครับ ถึงตรงนี้นะครับเขาถามว่าใช้หมายเลขโทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ รับวิดีโอคอลข้อความนะครับ โอเคใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยตามสิทธิของ Google เขาให้เรามาเราก็ตอบโอเคนะครับ แล้วก็ยอมรับ นะครับ เงื่อนไขต่างๆนะครับ หรือใครจะอ่านก่อนก็ได้ครับในที่ผมไม่อ่านแล้วกันนะครับ ก็จะตอบยอมรับไปเลยนะครับ เมื่อยอมรับไปแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ ยินดีต้อนรับคุณอณุรักษ์ เป้าประจำเมืองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนะครับ คลิกตรงนี้นะครับตรงนี้เพื่อที่จะ ไปเปลี่ยนรูปนะครับ ถ้าใครมีรูปอยู่แล้วเตรียมไว้แล้ว สามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ โดยคลิกที่ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ มุมขวามือนะครับ แล้วคลิกไปที่ รูปกล้องตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เลือกรูปภาพของคุณนะครับ เลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของคุณตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ ในนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ รูปของผม ผมก็จะขอเป็น <coughs> รูปนี้แล้วกัน นะครับ ครอบครัว นะครับ เอารูปแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ ทุกท่านเลยนะครับ ผมขอเป็นรูปนี้แล้วกัน โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้ รูป มันบันทึกไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่แสดงผลนะครับ จะแสดงผลอีกทีนึงนะครับโอเค แต่ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ลองคลิกแท็บใหม่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงบวก เห็นไหมครับคลิกขึ้นมานะครับ จะแสดงตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เรา ทางเบราว์เซอร์เนี่ยยังจะไม่แสดง แต่ว่า เขาได้ทำการบันทึกไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้แสดงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสมัคร Gmail นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรา จะลองเข้าสู่ Gmail กันนะครับเมื่อเราคลิกตรงนี้มาแล้วนะครับ มันจะมีคำว่า Gmail อยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับก็ลองให้ทุกคนนะครับคลิกเข้าไปดูนะครับ Gmail ที่เราสมัครไปหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ข้อผิดพลาดชั่วคราว โอเค ผมขอย้อนกลับไปอีกทีนึง เป็นเพราะอะไรนะครับ Gmail ลองคลิกเข้าไปอีกรอบครับ โอเคได้แล้วนะครับ อาจเครื่องอาจยังทำการประมวลผลอยู่นะครับอาจยังจะส่งข้อมูลอะไรยังไม่เรียบร้อยดีนะครับก็คลิกถัดไปได้เลยนะครับตกลงนะครับตอนนี้เราก็ได้ Gmail ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับก็ ในเรื่องของ Gmail เนี่ยนะครับ ผมก็ยังจะไม่แนะนำอะไรนะครับแต่เราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ในเรื่องของ Gmail นะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแต่วันนี้เรามาสมัคร Gmail กันก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะทำนะครับห้องเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom กันนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้ ซึ่งกันและกันนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ